สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับมะเหมี่ยวไอรินจากเพจ Pretty Me Up ค่ะ วันนี้ก็ตามหัวเรื่องเลยเราก็จะมา review กันค่ะกับครีมรองพื้นจากแบรนด์ sonia นั่นเอง รองพื้นออร่าค่ะเหมียวเคย review ของแบรนด์ sonia ไปแล้วตัวนั้นเป็นสกินแคร์ใช่ไหมคะ แล้วก็สำหรับแบรนด์ sonia เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีในเรื่องอาหารเสริมเขาเป็นวิตามินลดสิวนั่นเองสำหรับคนที่มีปัญหาสิว แต่ว่าตอนนี้เขามีรองพื้นตัวใหม่เรียกว่ารองพื้นออร่าเขาบอกว่ายิ่งทายิ่งออร่ายิ่งออกแดดยิ่งออร่าด้วยแหละ ซึ่งข้างในนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่หลอดเล็กๆ คือหลอดเล็กมาก <laughs> บอกเลยไม่เคยเจอแบบ รองพื้นอะไรที่หลอดเล็กขนาดนี้ดูสิ เล็กมากกระจิ๋วเดียวประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็น all in one เป็นทั้ง foundation makeup base sunscreen SPF 40 ด้วย เดี๋ยวเนี่ยจะลองให้ดูกันจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองให้ดูดีกว่า ก่อนที่จะไปทาที่หน้าเราก็มาลองที่มือกันก่อนดีกว่า เขาบอกวิธีใช้นะคะ ให้บีบออกมาเท่าเมล็ดถั่วเขียว 1 เม็ดเท่านี้ แล้วก็ เนื้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเบลจะบอกก่อน มันจะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อมูส มันจะไม่ใช่เนื้อแบบ เนื้อลิควิด เนื้อรองพื้นอย่างที่เราเคยชินกัน ค่อยๆเกลี่ย ตัวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้สึกได้ทันทีระหว่างที่เกลี่ยคือมันเกลี่ยง่ายมานิดเดียวค่ะ แต่มันเกลี่ยออกไปได้เยอะ มันใช้ได้เยอะอะ นี่ค่ะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนมูสนั่นแหละ ก็คือทาลงไปแล้วมันจะแห้งลงไปทันที เหมือนกับแห้งไปกับผิวเลยอะค่ะ นี่ เอามาเทียบกันนี่เลย ข้างที่ทาไปแล้วมันก็จะดูขาวกว่า แล้วก็ดูเนียนขึ้นมานิดหน่อยเนาะ คราวนี้เรามาเทียบกับที่หน้าบ้างดีกว่า เดี๋ยวเมลจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ซึ่งวิธีใช้เนี่ยเขาก็บอกว่าให้แต้มออกมานิดเดียวพอแล้ว เพราะว่าครีมเขามันก็จะค่อนข้างเกลี่ยง่าย แล้วก็คือมันนิดเดียวอะ แต่มันสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย อย่างที่เมื่อกี้เหมียวโชว์ให้ดูที่มือไปเมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะเห็นปะ มันจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่เนื้อเป็นแบบเนื้อลิควิดเหมือนรองพื้นทั่วไป แต่ว่า มันเป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อมูสอะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ สีที่เหมียวใช้อันนี้นะคะ เป็นเบอร์1 สี ivory เป็นสีที่เหมาะกับคนผิวขาวหรือว่าขาวเหลือง เขาจะมี2เบอร์ด้วยกัน อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ 02 ชื่อสี diva diva นี้ก็จะเหมาะกับคนผิว2สี มาต่ออีกครึ่งหนึ่งดีกว่า ดูดิเห็นปะเอาออกมานิดเดียวแล้วมันแบบ มันเยอะมากจริงคือตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไม เขาถึงทำมาหลอดแค่นี้หลอดกระจิ๋วเดียว เป็นเพราะว่าใช้นิดเดียวมันได้ทั่วหน้าค่ะ เรียบร้อย เอาล่ะเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าตัวนี้นะคะออร่า sonia ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างที่เขาเคลมมาหรือเปล่าเลยคือ 1 เขาบอกว่าออร่าใช่ไหมคะเหมียวว่ามันออร่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรองพื้นทุกตัวนะคะที่เขาเคลมตัวเองว่าเป็นรองพื้นมันควรจะมีคุณสมบัติออร่าอยู่ในตัวอยู่แล้วใครที่มีรองพื้นที่มันใช้แล้วไม่ออร่าแบบว่าใช้แล้วดูเหมือนคนโดนของอะไรเงี้ยใช้แล้วดูหน้าเทาหน้าดำหรือว่าหน้าวอกเกินไปแบบนั้นเขาเรียกว่าไม่ใช่คุณสมบัติของรองพื้นนะคะอันที่2เขาบอกว่าไม่เป็นคราบไม่มันไม่เยิ้มอันนี้ confirm เหมียวว่ามันเป็นรองพื้นเนื้อมูสที่ไม่เป็นคราบอันนี้จริงอันนี้ดีไม่มันสำหรับเหมียวเหมียวต้องบอกก่อนว่าเหมียวลองใช้ไปแล้วแล้วก็เหมียวเป็นคนผิวแห้งนะคะใช้ไประหว่างวันเนี่ยผ่านไป6ชั่วโมงหน้าเหมียวก็ยังไม่มันอันนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งด้วยนะสำหรับคนผิวมันเนี่ยเราไม่รู้ว่าใช้แล้วจะมันหรือเปล่านะคะแล้วก็อันที่3เขาบอกว่าไม่หนักหน้าอันนี้จริง อันนี้ให้ดูคือมันไม่หนักหน้าจริงๆอันที่4ปกปิดดีเยี่ยมนะคะช่วยในเรื่องการปกปิดจุดด่างดำรอยหมองคล้ำหมีแพนด้าแล้วก็รอยสิวให้ดู รอยสิวยังอยู่รอยสิวยังอยู่คือหมายว่าการปกปิดเขาเนี่ยเรียกว่าระดับปานกลางแค่นั้นเองต่อมาค่ะที่เขาบอกไว้ว่าเวลาใช้เนี่ยให้บีบออกมานิดเดียวเท่านั้นเพราะว่าบีบมาแค่เมล็ดถั่วเขียวก็สามารถทาได้ทั่วใบหน้าอะไรอย่างนี้นะคะเหมียวก็ว่าจริงแหละเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวนะคะแต่ว่าไม่ใช่เมล็ดถั่วเขียว1เม็ดควรจะเป็นสักประมาณ3เม็ดอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถามว่ามันทาได้แบบได้ทั่วถึงไหมมันทั่วถึงจริงๆคือแบบเราไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแบบทำออกมาหลอดเล็กนิดเดียวแค่นี้เองเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนใครที่เคยใช้แล้วแล้วก็พิสูจน์ได้ว่ามันถึง 2-3 เดือนจริงเนี่ยมาบอกกันบ้างเพราะว่าเหมียวเองก็เพิ่งใช้มาได้2อาทิตย์เองค่ะก็ใครที่สนใจนะคะอยากเล่นตัวนี้นี่เลย ออร่า by sonia นะคะก็ไปลองหาเล่นกันได้ไปหาซื้อนะคะที่ IG ของเขานั่นเองค่ะส่วนวันนี้เหมียวก็ลาไปก่อนแล้วนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะจะเป็น review หรือ How to นั้นติดตามกันได้นะคะแต่ว่าตอนนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย